ไลค์กดแชร์ตลอดแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาผมจำได้แน่นอน นะครับคุณพัชรีพรบอกติดตามตลอดค่ะขอบคุณมากนะครับใครที่กลัวว่าจะลบ Facebook ไม่ต้องกลัวผมลบทิ้งให้หมดนะครับใครที่กดแชร์แล้วกลัวว่าจะลบหน้า Facebook ไม่ต้องกลัวผมลบทิ้งให้หมด นะครับผมลบทิ้งให้หมดนะครับหรือไม่ก็แชร์ลงกลุ่มได้นะครับขอแค่กำลังใจคนละหนึ่งแชร์พอ นะครับถ้าไม่มีคนแชร์ไม่มีคนดูนะครับไม่มีผมนะครับ <laughs> ผมไม่เห็นนะนะครับ สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ งวดที่แล้วเข้าออมสินค่ะนะครับ ยินดีด้วยนะครับไปกันต่อนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะจับให้เหมือนเดิมนะนะครับสำหรับเลขตารางนะครับผมจะจับให้เหมือนเดิม นะครับผมจะจับให้เหมือนเดิม นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ปากกาก็หมดแล้วนะครับเก้านะฮะ มาใหม่ค่ะแชร์แล้วค่ะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครมาใหม่แล้วกดแชร์เนี่ยสาธุขอให้ได้รับโชคกับผมทีนะครับขอให้ได้รับโชคกับผมที นะครับผมให้อันนี้เป็นสูตรที่สองนะครับเป็นสูตรเลขตารางนะครับเลข ลอตเตอรี่ใครไปตามหาแล้วนะครับน่าจะมีคนไปตามหาเยอะแล้วนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับคนดูน่าจะเยอะ นะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แชร์แล้วค่ะงวดนี้พี่พัชอะไรนะ แชร์แล้วแชร์แล้วค่ะงวดนี้พี่พัชรีพรจะถูกหวยค่ะขอให้ถูกนะครับคุณพัชรีนะครับขอให้มานะครับ นะตัวแรกเลยนะครับ ผมเขียนให้เลยนะครับ เจ็ดเก้านะครับ ตัวแรกเลยนะครับเลขชุดนี้อาจารย์ทานข้าวหรือยังทานแล้วนะครับผมกินมาม่าไปแล้วนะครับเพราะว่า ไลฟ์ อ่า ไลฟ์ลาวไปนะครับแล้วก็มาไลฟ์รัฐบาลนะครับ อาจารย์น่ารักมากพอเขาถามก็ตอบนะครับผมพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ บางคนคอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันผมก็จะตอบตาม คอมเมนต์ที่ต่างนะครับ ชอบสามเจ็ดค่ะชอบเจ็ดค่ะนะครับสี่เจ็ดเก้า สี่เก้าเจ็ดนะครับ อ่ะนะครับผมชอบเจ็ดเก้านะตัวแรกนะครับผมจะจับให้ทั้งหมดสี่หางพอนะครับผมจะไม่จับให้เยอะนะครับส่วนใครที่อยากจับคู่เองนะครับจับได้นะครับอันนี้เป็นหลักสิบนะครับจับได้เองเลยนะครับ สี่เจ็ดสาม เก้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม เก้าเจ็ด นะครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะผมบอกเลยนะครับ อาจจะมีไม้เห็นนะครับ อาจจะมีไม้เห็นนะฮะ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ชอบเก้าสามค่ะนะครับ ชอบเจ็ดเก้าค่ะนะครับชอบเหมือนกันเลยนะครับ เจ็ดสี่สามนะครับ นะ จับคู่เองได้นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอบไม่หมดจริงๆนะคน คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับที่ผมจะจับให้ นะครับคู่แรกนะครับผมจับคู่หลักสิบก็คือเจ็ดนะครับหลักหน่วยคือเก้า นะครับผมจะจับให้ทั้งหมดสี่หางนะนะครับตัวต่อไปนะครับ สี่เก้านะครับ สวัสดีค่ะสวัสดี สองพันสองร้อย คนนะครับ สวัสดีทั้ง สองพันสองร้อย คนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแบ่งปันแนวทางด้วยนะครับแบ่งปันแนวทางให้คนอื่นด้วยนะนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกันแบ่งปันแบ่งปันโชคเป็นสะพานบุญนะครับแบ่ง ผมเน้นให้สามตัวนะครับ ผมเน้นให้สามตัวนะครับ ผมเน้นให้สามตัวนะฮะ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วยนะครับใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วย นะฮะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราอยากได้ค่ะดาวโจรดาวีโอเคใครอยากได้ดาวโจรดาวีนะครับ อาจารย์เอาให้หมดเลยค่ะนะครับจะเอาทุกอันเลยใช่ไหมครับผมคงต้องมาไลฟ์อย่างเดียวแล้วนะฮะผมคงต้องไลฟ์อย่างเดียวแล้วนะครับ ศูนย์ศูนย์มีโอกาสมาไหมผมบอกอย่างนี้ครับว่าทุกตัวมีโอกาสออกหมดนะครับ ทุกตัวมีโอกาสออกหมดนะครับผมบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่าทุกตัวมีโอกาสออกหมด นะฮะ ทุกตัวมีโอกาสออกหมดนะครับ แคปแล้วพิมพ์หนึ่งครับเดี๋ยวผมให้ดาวโจรดาวีนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งเลยเดี๋ยวผมให้ดาวโจรดาวีนะครับ โอเคนะครับดาวโจรดาวีมาลุยดาวโจรดาวีกัน ศูนย์ศูนย์มีโอกาสมาไหมผมบอกอย่างนี้ครับว่าทุกตัวมีโอกาสออกหมดนะครับ ทุกตัวมีโอกาสออกหมดนะครับผมบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่าทุกตัวมีโอกาสออกหมด นะฮะ ทุกตัวมีโอกาสออกหมดนะครับ แคปแล้วพิมพ์หนึ่งครับเดี๋ยวผมให้ดาวโจรดาววีนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งเลยเดี๋ยวผมให้ดาวโจรดาววีนะครับ โอเคนะครับดาวโจรดาววีมาลุยดาวโจรดาววีกัน